พื้นที่ที่จังหวัดพะเยาค่ะคุณผู้ชม จัดพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง พ่อขุนงำเมืองสระเกล้าดำหัว ขอพรพระเถระผู้ใหญ่ เนื่องในประเพณีปีใหม่ไทยปี 2568 ที่วัดศรีคมคำพระอารามหลวง นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนางวิยดานราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวพะเยา ประกอบพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง ที่วัดพระวิหารวัดศรีคมคำ พร้อมสระเกล้าดำหัวถวายเครื่องไทยธรรม แด่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ พระราช ปริยัติเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดศรีคมคำ พระเมธีวชิรคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา พระสุนทรกิตติคุณ รองเจ้าอาวาสวัดศรีคมคำ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีสรงน้ำพ่อขุนงำเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพะเยา จากนั้นนำคณะสะเกล้าดำหัวและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ตามวัดสำคัญต่างๆเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยที่ยึดถือมาตั้งแต่โบราณกาล ช่วงนี้กิจกรรมของประเพณีสงกรานต์